ความหิว จุดเริ่มต้น ของวินัย ความหิว มักถูกมองว่าเป็นเพียงความต้องการพื้นฐานของร่างกาย แต่หากมองในมุมที่ต่างออกไป เราจะพบว่ามันทรงพลังกว่านั้นมาก การควบคุมความหิว ไม่ว่าจะเป็นการเลือกกิน เลือกเวลา หรือเลือกปริมาณ ล้วนสะท้อนให้เห็นถึงวินัยในตนเอง นี่ไม่ใช่แค่เรื่องของอาหาร แต่เป็นการควบคุมตัวเอง ควบคุมความต้องการ และควบคุมแรงกระตุ้น หากเราสามารถจัดการกับความอยากอาหารและเครื่องดื่ม ซึ่งเป็นสิ่งจำเป็นพื้นฐานได้แล้ว เราก็มีศักยภาพที่จะควบคุมสิ่งต่างๆในชีวิตได้อีกมากมาย ลองคิดดู อาหารเป็นสิ่งที่เราพบเจอทุกวัน วันละหลายๆครั้ง มันเชื่อมโยงกับอารมณ์ ความเคยชิน และปฏิสัมพันธ์ทางสังคมของเรา สำหรับหลายๆคน แรงดึงดูดของอาหารอาจทำให้รู้สึกว่า ยากที่จะต้านทาน ไม่ว่าจะเป็นการกินเพื่อระบายอารมณ์ กินมากเกินไป หรือตามใจตัวเอง ด้วยพฤติกรรมที่ไม่ดีต่อสุขภาพ แต่เมื่อเราเรียนรู้ ที่จะตัดสินใจอย่างมีสติ เราก็จะพัฒนาความตระหนักรู้และการควบคุมการกระทำของตนเองได้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น นี่คือการฝึกฝนวินัยในชีวิตประจำวัน ซึ่งทุกการเลือกจะเสริมสร้างความสามารถของเราในการปฏิเสธสิ่งที่ไม่จำเป็น และตอบรับสิ่งที่ดี วินัยในตนเองกับอาหาร ไม่ใช่แค่การควบคุมอาหารหรือต่อต้านสิ่งล่อใจ แต่มันคือ การปลูกฝังความตั้งใจ เมื่อเราควบคุมสิ่งที่เรากิน เราก็กำลังฝึกสติ รับฟังร่างกาย และตอบสนองอย่างมีเหตุผล แทนที่จะใช้อารมณ์ การควบคุมนี้เป็นรากฐานที่แข็งแกร่งสำหรับวินัยในตนเองในด้านอื่นๆของชีวิต หากคุณจัดการกับความอยากตามใจตัวเอง หรือความอยากได้ความพึงพอใจในทันทีได้ ลองนึกภาพดูว่าคุณจะสามารถทำอะไรได้อีกบ้าง เมื่อความหิวไม่สามารถควบคุมเราได้อีกต่อไป เราก็มีอิสระที่จะมุ่งเน้นไปที่เป้าหมายอื่นๆ เราสามารถนำวินัยในตนเองแบบเดียวกันนี้ ไปใช้กับงาน ความสัมพันธ์ และการพัฒนาตนเอง นี่คือการพัฒนาความแข็งแกร่งทางจิตใจ เพื่อชะลอความพึงพอใจ ในการ ไล่ตามเป้าหมายระยะยาว เช่นเดียวกับที่เราเลือกอาหารที่ดีต่อสุขภาพเพื่อบำรุงร่างกาย เราก็สามารถตัดสินใจ ที่ดีต่อสุขภาพจิต อารมณ์และชีวิตของเราได้ วินัยแบบนี้ขยายไปถึงทุกแง่มุมของชีวิต ไม่ว่า จะเป็นการควบคุมการใช้จ่าย บริหารเวลา หรือยึดมั่นในเป้าหมาย เมื่อเราพิสูจน์ตัวเองว่าเราสามารถควบคุมความต้องการพื้นฐานที่สุดของเราได้ มันจะสร้างความมั่นใจ เตือนเราว่าเรามีพลังในการกำหนดชีวิตของเราเอง มีพลังในการเลือกสิ่งที่สอดคล้องกับแรงบันดาลใจสูงสุดของเรา ในโลกที่เต็มไปด้วยสิ่งรบกวนและสิ่งล่อใจ การควบคุมสิ่งที่เรากิน ก็เหมือนกับการสร้างเอฟเฟกต์โดมิโนแห่งวินัย การควบคุมตนเองแต่ละครั้งจะนำไปสู่อีกครั้งหนึ่ง และก่อนที่เราจะรู้ตัวเราก็ได้เสริมสร้างจิตใจของเรา ให้แข็งแกร่งขึ้นในทุกๆด้าน นี่ไม่ใช่เรื่องของ การจำกัด แต่เป็นเรื่องของการเสริมพลัง เมื่อเรามีวินัยในการเลือก เราก็จะรู้สึกแข็งแกร่งขึ้น มีการควบคุมที่ดีขึ้น และมีความสามารถมากขึ้นในการบรรลุสิ่งที่เราตั้งใจไว้ การควบคุมความหิวเป็นเพียงจุดเริ่มต้น มันคือการฝึกฝนในชีวิตประจำวันที่วางรากฐานสำหรับการควบคุมชีวิตของเราทั้งหมด แสดงให้เราเห็นว่า เราแข็งแกร่งกว่าแรงกระตุ้น และทรงพลังกว่าความอยาก และความแข็งแกร่งนั้น คือกุญแจสำคัญในการปลดล็อก ศักยภาพสูงสุดของเรา บทความโดย Conscious Zone แปลและเรียบเรียงโดย จิต Oneness